กำลังหาร้านสแกน Buff ร้านซื้อขายสกิน เป็นเงินบาทที่มีกิจกรรมแจกสกินในบางโอกาสของเกม Counter สอง ผมแนะนำ Page Default Shop นอกจากนี้ยังมี Discord Community สำหรับเกม Counter สอง สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปครับ ในช่วงที่สกินเกม Counter สอง มีการปรับราคาหลังอัปเดต แล้วก็ในวันนี้ครับ มันปรับตัวขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะขึ้นหรือลง แต่ก็นั่นแหละครับ นั่นคือโอกาสในการหาสกิน ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแหล่งในการหาสกินซื้อสกินเกม Counter สอง ในเว็บนอก นอกเหนือจากการซื้อผ่านพ่อค้ากลุ่ม Facebook CS สอง Trade Thailand แล้วก็ Steam เนี่ย จะมีที่ไหนอีกบ้างสำหรับคนไทยใช้ได้ครับ แล้วก็ราคาถูกซื้อง่าย ส่วนเรื่องการย้อนคืนเทรดเนี่ย มันมีโอกาสโดนหมด จะมากจะน้อยแล้วแต่เว็บ จากที่เคยหาข้อมูลมา จะมีในการซื้อเนี่ยสามเว็บครับ ส่วนช่องทางอื่นเว็บอื่น ผมเช็คแล้วนะครับ มันแบบว่าราคาแพงแล้วก็ในการเติมเงินเนี่ย ค่าธรรมเนียมแพงครับ ไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็ในแต่ละช่องทางนะครับ ผมมีการทำคลิปไว้หมดแล้วครับ ไปดูกันได้ จะมีการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ พร้อมกับลิงก์เว็บนะ หนึ่ง Skinsmonkey เว็บเทรดสกิน โอกาสในการโดนย้อนคืนเนี่ยต่ำสุดครับ เพราะว่าซื้อกับบอท เว็บนี้ได้แค่ซื้อครับ อาจจะงงว่าปกติเว็บเทรดเนี่ย ราคามันต้องแพงกว่าไม่ใช่หรอ เอามาทำไม เป็นเพราะสปอนเซอร์หรือเปล่า ใช่ครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิป ณ ตอนนี้คือ Skinsmonkey เนี่ยอยู่ในช่วงของกิจกรรมฮาโลวีน มีกิจกรรมเล่นเกม ทายราคา โดยที่จะได้รับสูงสุดก็คือ โบนัสในการเติมเงินสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมน่าจะจบวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับ ซึ่งพอมันบวกเยอะก็ทำให้ราคาบางสกินเนี่ยบางชิ้น มันถูกกว่าใน Buff หนึ่งหกสาม ครับ ตัวอย่างเช่นถุงมือโมกู Field Tested Float ศูนย์จุดสอง ครับ ใน Buff เนี่ยราคาเลนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ ถูกสุดหยวนนะ หรือประมาณ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แต่ใน Skinsmonkey เนี่ยบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทครับ วงเล็บ ถ้าเติมเงินด้วยคริปโตนะ เนื่องจากว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมตอนเติมเงิน ซึ่งบางสกินก็แพงกว่า บางอันก็ถูกกว่าครับ ไปดูกันได้ สอง CSFloat เว็บแบบ พี ทู พี เป็นเว็บที่ณปัจจุบันนะครับทั้งโลกเนี่ยใช้กัน แล้วก็ได้ทั้งการซื้อขายแล้วก็ถอนเงินครับ ครบจบในหนึ่งเว็บ ข้อเสียคือมีค่าธรรมเนียมในการเติมเงิน ซึ่งเติมคุ้มสุดคือคริปโตครับ โดยที่ราคาสกินเนี่ยจะใกล้เคียงกับ Buff หนึ่งหกสาม ครับ แต่อาจจะแพงกว่านิดหน่อยครับ โดยส่วนมากจะแพงกว่า สุดท้ายครับ Buff หนึ่งหกสาม เว็บ พี ทู พี ซื้อกับผู้เล่น เป็นเว็บที่เมื่อก่อนนะครับ เรียกได้ว่าทั้งโลกเนี่ยใช้กันเลยครับ แต่หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนนโยบาย ให้ต้องยืนยันบัตรจีนก่อนเนี่ยถึงจะขายสกินได้ ทำให้คนก็ใช้งานลดลงครับ ย้ายไป CS โฟร์ กันมากขึ้น แต่ก็ยังมีคนใช้งานอยู่ครับ เนื่องจากว่าพี่จีนเนี่ยซื้อขายเยอะ คนเยอะครับ โดยในปัจจุบันคนปกตินะ จะได้แค่ซื้อ ข้อดีคือมีของขายเยอะแล้วก็ราคาถูก แต่ในการจ่ายเงินเนี่ยต้องจ่ายผ่านพ่อค้าที่รับสแกน Buff เมืองไทยครับ ซึ่งก็ขอฝากด้วยครับ Page Default Shop รับสแกน Buff ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ โดยที่ Alipay เมืองไทยนะครับ จะใช้ไม่ได้ ต้องเป็น Alipay ที่มีการยืนยันจากจีนถึงจะใช้ได้ครับ ในส่วน WeChat ก็น่าจะเหมือนกันนะ คิดว่าไม่เคยลองใช้ ใครลองแล้วก็บอกกันได้ครับในคอมเมนต์เลย แถมอีกหนึ่งเว็บ PirateSwap เว็บเทรดสกิน มีฟังก์ชันในการเทรดสกิน ซื้อสกิน แล้วก็รับซื้อสกินครับ แล้วก็ขอฝากโค้ด HozasG ได้รับโบนัสในการแลกเปลี่ยนครั้งแรก สูงสุด สิบ ดอลลาร์ เว็บนี้มีข้อดีคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมในการเติมเงิน ส่วนเรื่องราคาก็น่าจะใกล้กับ Buff หนึ่งหกสาม ครับ เท่าที่เคยดูมานะ ในโหมดการซื้อนะครับ ย้ำนะครับว่าโหมดการซื้อไม่ใช่เทรด ประมาณนี้ครับ มีคำถามคอมเมนต์ได้เลย เจอกัน บาย